ทำไมไม่นำความสงสัยมาปฏิบัติให้มันหายสงสัยล่ะ ใครก็อ่านได้หนังสือเนี่ย ฮะ ถ้ามึงฟังธรรมะแล้วบรรลุธรรมเนี่ยมึงอยู่ใน YouTube มึงจะฟังองค์ไหน ฮะเหมือนพี่หนึ่งถามเมื่อคืนเนี้ยเรื่องหลักการ อย่างอาจารย์สมภพพูดไม่ได้เนี่ยเขาอยู่ด้วยอะไร อยู่ด้วยความศรัทธาไง ฮะ แต่คนกลับไม่นำเอาธรรมะตัวนั้นมาลงมือทำเลยที่ท่านสอนไว้ แสดงมาไร้ประโยชน์มาก ฮะ ธรรมะไม่ได้มีประโยชน์กับพวกนี้เลย เหมือนหลวงปู่มั่นบอกว่าเทน้ำใส่หลังหมานั่นแหละ มันก็สลัดทิ้งหมด จริงไหม กลับเอามาถกมาเถียงกันคนที่จะรู้แล้วก็เอาไปปฏิบัติ และเมื่อเช้านี้ก็ มีคนมาถามกูว่า สมัยก่อนเนี่ย ต้องมีปริยัติปฏิบัติปฏิเวท ใครเป็นคนพูดมึงเกิดทันเหรอ ปริยัติก็คือพระพุทธเจ้าพูดให้ฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติ จริงไหมปริยัติก็คือคำสอนนั่นแหละคือฟังไม่ใช่เข้าไปเรียนอยู่ในห้องเรียน เพราะมันไม่มีพระไตรปิฎก เหมือนกู หลวงตาบอกว่าพระพุทธรูปเนี่ยสร้างกันเหลือเกิน ทุกปางทุกนั่งทั้งยืนทั้งอะไรอย่างเงี้ยห้ามโยงห้ามได้ทำไมไหมพระพุทธเจ้านั่งถ่ายอุจจาระทำไมไม่มีปางนั้นบ้างอ่ะทำให้มันครบสิ ฮะ ในหลักการจริงๆเนี่ยพระพุทธเจ้าไม่รู้จักพระพุทธรูป จริงไหมแต่เราก็ชอบเอามาสอนกันเหลือเกินอานิสงส์เท่านั้นเท่านี้ ทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนเพราะท่านไม่รู้จัก เข้าใจไหม แต่เราเต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปด้วยความเชื่อ เชื่อตะพึดตะพือไม่ได้อยู่ในหลักของกะหลักเกณฑ์ของเหตุของผลเลย เข้าใจไหม เหมือนเทวดามาดล บันดาลเอาทองคำมาถวายเอาอะไรมาถวายเนี่ย ฮะ
มีไหม
มึงไม่ต้องสร้างกรรมเลยเหรอ
มีไหมครับหลวงตา
มึงเลยไม่สร้างเหตุกันเลย ฮะ ไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหไม่ยอมให้ พระอรหันต์ไม่ลำบากหรอกเทวดานี่จัดการให้หมด พระพุทธเจ้ายัง ใช้พระอานนท์ไปตักน้ำมาให้กินเลยเทวดาทำไมไม่ตักมาให้กินล่ะ ฮะ ฮะ จริงไหม เก่งเหลือเกินเทวดาเนี่ย พญานาคเนี่ยเก่งเหลือเกิน มี7 หัว9 หัว3 หัวก็มี ขนาดนก2 หัวคนยังไม่ชอบเลยอันนี้มี7 หัวแล้วมึงชอบเหรอ?